บับหก มรดก ลักษณะหนึ่ง บทเบ็ดเสร็จทั่วไป หมวดหนึ่ง การตกทอดแห่งทรัพย์มรดก มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า วรรคหนึ่ง เมื่อบุคคลใดตาย มรดกของบุคคลนั้นตกทอดแก่ทายาท วรรคสอง ทายาทอาจเสียไปซึ่งสิทธิในมรดกได้ แต่โดยบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้หรือกฎหมายอื่น มาตรา หนึ่งพันหกร้อย ภายใต้บังคับของบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ กองมรดกของผู้ตาย ได้แก่ทรัพย์สินทุกชนิดของผู้ตาย ตลอดทั้งสิทธิหน้าที่และความรับผิดต่างๆ เว้นแต่ตามกฎหมายหรือว่าโดยสภาพแล้ว เป็นการเฉพาะตัวของผู้ตายโดยแท้ มาตรา หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง ทายาทไม่จำต้องรับผิดเกินกว่าทรัพย์มรดกที่ตกทอดได้แก่ตน มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสอง วรรคหนึ่ง เมื่อบุคคลใดต้องถือว่าถึงแก่ความตาย ตามความในมาตรา หกสิบสอง แห่งประมวลกฎหมายนี้ มรดกของบุคคลนั้นตกทอดแก่ทายาท วรรคสอง ถ้าพิสูจน์ได้ว่าบุคคลนั้นยังคงมีชีวิตอยู่ หรือตายในเวลาอื่น ผิดไปจากเวลาดังระบุไว้ในคำสั่งที่สั่งให้เป็นคนสาบสูญ ให้ใช้บทบัญญัติมาตรา หกสิบสาม แห่งประมวลกฎหมายนี้ บังคับแก่ทายาทของบุคคลนั้น มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสาม วรรคหนึ่ง กองมรดกย่อมตกทอดแก่ทายาท โดยสิทธิตามกฎหมายหรือโดยพินัยกรรม วรรคสอง ทายาทที่มีสิทธิตามกฎหมาย เรียกว่าทายาทโดยธรรม วรรคสาม ทายาทที่มีสิทธิตามพินัยกรรม เรียกว่าผู้รับพินัยกรรม หมวดสอง การเป็นทายาท มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสี่ วรรคหนึ่ง บุคคลธรรมดาจะเป็นทายาทได้ก็ต่อเมื่อ มีสภาพบุคคลหรือสามารถมีสิทธิได้ตามมาตรา สิบห้า แห่งประมวลกฎหมายนี้ ในเวลาที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตาย วรรคสอง เพื่อประโยชน์แห่งมาตรานี้ ให้ถือว่าเด็กที่เกิดมารอดอยู่ ภายใน สามร้อยสิบ วันนับแต่เวลาที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตายนั้น เป็นทารกในครรภ์มารดา อยู่ในเวลาที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตาย มาตรา หนึ่งพันหกร้อยห้า วรรคหนึ่ง ทายาทคนใดยักย้ายหรือปิดบังทรัพย์มรดกเท่าส่วนที่ตนจะได้ หรือมากกว่านั้น โดยฉ้อฉลหรือรู้อยู่ว่า ตนทำให้เสื่อมประโยชน์ของทายาทคนอื่น ทายาทคนนั้นต้องถูกกำจัดมิให้ได้มรดกเลย แต่ถ้าได้ยักย้ายหรือปิดบังทรัพย์มรดก น้อยกว่าส่วนที่ตนจะได้ ทายาทคนนั้นต้องถูกกำจัดมิให้ได้มรดก เฉพาะส่วนที่ได้ยักย้ายหรือปิดบังไว้นั้น วรรคสอง มาตรานี้มิให้ใช้บังคับแก่ผู้รับพินัยกรรม ซึ่งผู้ตายได้ทำพินัยกรรมยกทรัพย์สินให้เฉพาะสิ่งเฉพาะอย่าง ในอันที่จะได้รับทรัพย์สินนั้น มาตรา หนึ่งพันหกร้อยหก วรรคหนึ่ง บุคคลดังต่อไปนี้ต้องถูกกำจัดมิให้รับมรดกฐานเป็นผู้ไม่สมควร คือ หนึ่ง ผู้ที่ต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่าได้เจตนากระทำหรือพยายามกระทำให้เจ้ามรดกหรือผู้มีสิทธิ์ได้รับมรดกก่อนตนถึงแก่ความตายโดยมิชอบด้วยกฎหมาย สอง ผู้ที่ได้ฟ้องเจ้ามรดกหาว่าทำความผิดโทษประหารชีวิต และตนเองกลับต้องคำพิพากษาถึงที่สุดว่ามีความผิดฐานฟ้องเท็จหรือทำพยานเท็จ สาม ผู้ที่รู้แล้วว่าเจ้ามรดกถูกฆ่าโดยเจตนา แต่มิได้นำข้อความนั้นขึ้นร้องเรียน เพื่อเป็นทางที่จะเอาตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษ แต่ข้อนี้มิให้ใช้บังคับ ถ้าบุคคลนั้นมีอายุยังไม่ครบ สิบหก ปีบริบูรณ์ หรือเป็นคนวิกลจริตไม่สามารถรู้ผิดชอบ หรือถ้าผู้ที่ฆ่านั้นเป็นสามีภริยา หรือผู้บุพการี หรือผู้สืบสันดานของตนโดยตรง สี่ ผู้ที่ฉ้อฉลหรือข่มขู่ให้เจ้ามรดกทำ หรือเพิกถอน หรือเปลี่ยนแปลงพินัยกรรมแต่บางส่วนหรือทั้งหมด ซึ่งเกี่ยวกับทรัพย์มรดก หรือไม่ให้กระทำการดังกล่าวนั้น ห้า ผู้ที่ปลอม ทำลาย หรือปิดบังพินัยกรรมแต่บางส่วนหรือทั้งหมด วรรคสอง เจ้ามรดกอาจถอนข้อกำจัดฐานเป็นผู้ไม่สมควรเสียก็ได้ โดยให้อภัยไว้เป็นลายลักษณ์อักษร มาตรา หนึ่งพันหกร้อยเจ็ด การถูกกำจัดมิให้รับมรดกนั้นเป็นการเฉพาะตัว ผู้สืบสันดานของทายาทที่ถูกกำจัด สืบมรดกต่อไป เหมือนหนึ่งว่าทายาทนั้นตายแล้ว แต่ในส่วนทรัพย์สินซึ่งผู้สืบสันดานได้รับมรดกมาเช่นนี้ ทายาทที่ว่านั้นไม่มีสิทธิ์ที่จะจัดการและใช้ ดังที่ระบุไว้ในบับห้าลักษณะสอง หมวดสาม แห่งประมวลกฎหมายนี้ ในกรณีเช่นนั้น ให้ใช้มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด บังคับโดยอนุโลม หมวดสาม การตัดมิให้รับมรดก มาตรา หนึ่งพันหกร้อยแปด วรรคหนึ่ง เจ้ามรดกจะตัดทายาทโดยธรรมของตนคนใด มิให้รับมรดกก็ได้ แต่ด้วยแสดงเจตนาชัดแจ้ง หนึ่ง โดยพินัยกรรม สอง โดยทำเป็นหนังสือมอบไว้แก่พนักงานเจ้าหน้าที่ วรรคสอง ตัวทายาทผู้ถูกตัดมิให้รับมรดกนั้น ต้องระบุไว้ให้ชัดเจน วรรคสาม แต่เมื่อบุคคลใดได้ทำพินัยกรรมจำหน่ายทรัพย์มรดกเสียทั้งหมดแล้ว ให้ถือว่าบรรดาทายาทโดยธรรม ผู้ที่มิได้รับประโยชน์จากพินัยกรรม เป็นผู้ถูกตัดมิให้รับมรดก มาตรา หนึ่งพันหกร้อยเก้า วรรคหนึ่ง การแสดงเจตนาตัดมิให้รับมรดกนั้นจะถอนเสียก็ได้ วรรคสอง ถ้าการตัดมิให้รับมรดกนั้นได้ทำโดยพินัยกรรม จะถอนเสียได้ก็แต่โดยพินัยกรรมเท่านั้น แต่ถ้าการตัดมิให้รับมรดกได้ทำเป็นหนังสือมอบไว้แก่พนักงานเจ้าหน้าที่ การถอนจะทำตามแบบใดแบบหนึ่ง ดังบัญญัติไว้ในมาตรา หนึ่งพันหกร้อยแปด อนุหนึ่ง หรืออนุสองก็ได้ หมวดสี่ การสละมรดกและอื่นๆ มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสิบ ถ้ามรดกตกทอดแก่ผู้เยาว์หรือบุคคลวิกลจริต หรือบุคคลผู้ไม่สามารถจะจัดทำการงานของตนเองได้ ตามความหมายแห่งมาตรา สามสิบสอง แห่งประมวลกฎหมายนี้ และบุคคลนั้นยังไม่มีผู้แทนโดยชอบธรรม หรือผู้อนุบาล หรือผู้พิทักษ์ เมื่อผู้มีส่วนได้เสีย หรือพนักงานอัยการร้องขอ ก็ให้ศาลตั้งผู้ปกครอง ผู้อนุบาล หรือผู้พิทักษ์ แล้วแต่กรณี มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด ทายาทซึ่งเป็นผู้เยาว์ บุคคลวิกลจริต หรือบุคคลผู้ไม่สามารถจะจัดทำการงานของตนเองได้ ตามความหมายแห่งมาตรา สามสิบสอง แห่งประมวลกฎหมายนี้ จะทำการดังต่อไปนี้ไม่ได้ เว้นแต่จะได้รับความยินยอมของบิดามารดา ผู้ปกครอง ผู้อนุบาล หรือผู้พิทักษ์ แล้วแต่กรณี และได้รับอนุมัติจากศาลแล้ว คือ หนึ่ง สละมรดก สอง รับมรดกอันมีค่าภาระติดพันหรือเงื่อนไข มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสิบสอง การสละมรดกนั้นต้องแสดงเจตนาชัดแจ้งเป็นหนังสือ มอบไว้แก่พนักงานเจ้าหน้าที่ หรือทำเป็นสัญญาประนีประนอมยอมความ มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสิบสาม วรรคหนึ่ง การสละมรดกนั้นจะทำแต่เพียงบางส่วน หรือทำโดยมีเงื่อนไขหรือเงื่อนเวลาไม่ได้ วรรคสอง การสละมรดกนั้นจะถอนเสียมิได้ มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสิบสี่ วรรคหนึ่ง ถ้าทายาทสละมรดกด้วยวิธีใด โดยที่รู้อยู่ว่าการที่ทำเช่นนั้นจะทำให้เจ้าหนี้ของตนเสียเปรียบ เจ้าหนี้มีสิทธิ์ที่จะร้องขอให้เพิกถอนการสละมรดกนั้นเสียได้ แต่ความข้อนี้มิให้ใช้บังคับ ถ้าปรากฏว่าในขณะที่สละมรดกนั้น บุคคลซึ่งเป็นผู้ได้ลาภงอกแต่การนั้น มิได้รู้เท่าถึงข้อความจริงอันเป็นทางให้เจ้าหนี้ต้องเสียเปรียบนั้นด้วย แต่หากกรณีเป็นการสละมรดกโดยเสน่หา เพียงแต่ทายาทผู้สละมรดกเป็นผู้รู้ฝ่ายเดียวเท่านั้นก็พอแล้ว ที่จะขอเพิกถอนได้ วรรคสอง เมื่อได้เพิกถอนการสละมรดกแล้ว เจ้าหนี้จะร้องขอให้ศาลสั่ง เพื่อให้ตนรับมรดกแทนที่ทายาทและในสิทธิของทายาทนั้นก็ได้ วรรคสาม ในกรณีเช่นนี้ เมื่อได้ชำระหนี้ของทายาทนั้นให้แก่เจ้าหนี้แล้ว ถ้าส่วนของทายาทนั้นยังมีเหลืออยู่อีก ก็ให้ได้แก่ผู้สืบสันดานของทายาทนั้น หรือทายาทอื่นของเจ้ามรดกแล้วแต่กรณี มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า วรรคหนึ่ง การที่ทายาทสละมรดกนั้น มีผลย้อนหลังไปถึงเวลาที่เจ้ามรดกตาย วรรคสอง เมื่อทายาทโดยธรรมคนใดสละมรดก ผู้สืบสันดานของทายาทคนนั้นสืบมรดกได้ตามสิทธิของตน และชอบที่จะได้รับส่วนแบ่ง เท่ากับส่วนแบ่งที่ผู้สละมรดกนั้นจะได้รับ แต่ผู้สืบสันดานนั้นต้องไม่ใช่ผู้ที่บิดามารดา ผู้ปกครอง หรือผู้อนุบาลแล้วแต่กรณี ได้บอกสละมรดกโดยสมบูรณ์ ในนามของผู้สืบสันดานนั้น มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสิบหก ถ้าผู้สืบสันดานของผู้สละมรดก ได้มรดกมาดังกล่าวไว้ในมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสิบห้า แล้ว ผู้ที่ได้สละมรดกนั้นไม่มีสิทธิในส่วนทรัพย์สิน อันผู้สืบสันดานของตนได้รับมรดกมา ในอันที่จะจัดการและใช้ ดังที่ระบุไว้ในบรรพห้าลักษณะสอง หมวดสาม แห่งประมวลกฎหมายนี้ และให้ใช้มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบแปด บังคับโดยอนุโลม มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสิบเจ็ด ผู้รับพินัยกรรมคนใดสละมรดก ผู้นั้นรวมตลอดทั้งผู้สืบสันดาน ไม่มีสิทธิ์จะรับมรดกที่ได้สละแล้วนั้น มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสิบแปด ถ้าทายาทโดยธรรมผู้ที่ได้สละมรดก ไม่มีผู้สืบสันดานที่จะรับมรดกได้ หรือผู้รับพินัยกรรมได้สละมรดก ให้ปันส่วนแบ่งของผู้ที่ได้สละมรดกนั้นๆ แก่ทายาทอื่นของเจ้ามรดกต่อไป มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสิบเก้า ผู้ใดจะสละหรือจำหน่ายจ่ายโอนโดยประการใด ซึ่งสิทธิอันหากจะมีในภายหน้า ในการสืบมรดกผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นไม่ได้ ลักษณะสอง สิทธิโดยธรรมในการรับมรดก หมวดหนึ่ง บทเบ็ดเสร็จทั่วไป มาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ วรรคหนึ่ง ถ้าผู้ใดตายโดยไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้ หรือทำพินัยกรรมไว้แต่ไม่มีผลบังคับได้ ให้ปันทรัพย์มรดกทั้งหมดแก่ทายาทโดยธรรมของผู้ตายนั้นตามกฎหมาย วรรคสอง ถ้าผู้ใดตายโดยได้ทำพินัยกรรมไว้ แต่พินัยกรรมนั้นจำหน่ายทรัพย์ หรือมีผลบังคับได้แต่เพียงบางส่วนแห่งทรัพย์มรดก ให้ปันส่วนที่ไม่ได้จำหน่ายโดยพินัยกรรม หรือส่วนที่พินัยกรรมไม่มีผลบังคับ ให้แก่ทายาทโดยธรรมตามกฎหมาย มาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด เว้นแต่ผู้ทำพินัยกรรมจะได้แสดงเจตนากำหนดไว้ในพินัยกรรมเป็นอย่างอื่น แม้ทายาทโดยธรรมคนใดจะได้รับทรัพย์สินอย่างหนึ่งอย่างใดตามพินัยกรรม ทายาทคนนั้นก็ยังมีสิทธิ์ที่จะเรียกเอาส่วนโดยธรรมของตน จากทรัพย์มรดกส่วนที่ยังไม่ได้จำหน่ายโดยพินัยกรรมจนเต็มอีกก็ได้ มาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสอง วรรคหนึ่ง พระภิกษุนั้นจะเรียกร้องเอาทรัพย์มรดกในฐานะที่เป็นทายาทโดยธรรมไม่ได้ เว้นแต่จะได้สึกจากสมณเพศ มาเรียกร้องภายในกำหนดอายุความตามมาตรา หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ วรรคสอง แต่พระภิกษุนั้นอาจเป็นผู้รับพินัยกรรมได้ มาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสาม ทรัพย์สินของพระภิกษุที่ได้มาในระหว่างเวลาที่อยู่ในสมณเพศนั้น เมื่อพระภิกษุนั้นถึงแก่มรณภาพ ให้ตกเป็นสมบัติของวัดที่เป็นภูมิลำเนาของพระภิกษุนั้น เว้นไว้แต่พระภิกษุนั้นจะได้จำหน่ายไปในระหว่างชีวิตหรือโดยพินัยกรรม มาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบสี่ ทรัพย์สินใดเป็นของบุคคลก่อนอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ทรัพย์สินนั้นหาตกเป็นสมบัติของวัดไม่ และให้เป็นมรดกตกทอดแก่ทายาทโดยธรรมของบุคคลนั้น หรือบุคคลนั้นจะจำหน่ายโดยประการใดตามกฎหมายก็ได้ มาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ถ้าผู้ตายเป็นผู้สมรสแล้ว การคิดส่วนแบ่งและการปันทรัพย์สินระหว่างผู้ตายกับคู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น ให้เป็นไปดังนี้ หนึ่ง ในเรื่องส่วนแบ่งในทรัพย์สินระหว่างสามีภริยา ให้อยู่ในบังคับของบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ ว่าด้วยการหย่าโดยยินยอมทั้งสองฝ่าย อันมีบทบัญญัติเพิ่มเติมให้บริบูรณ์ในมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด และ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด และโดยเฉพาะต้องอยู่ในบังคับแห่งมาตรา หนึ่งพันห้าร้อยสิบสาม ถึง หนึ่งพันห้าร้อยสิบเจ็ด แห่งประมวลกฎหมายนี้ แต่การคิดส่วนแบ่งนั้นมีผลตั้งแต่วันที่การสมรสได้สิ้นไปด้วยเหตุความตายนั้น สอง ในเรื่องส่วนแบ่งในทรัพย์มรดกของผู้ตาย ให้อยู่ในบังคับของบทบัญญัติแห่งบับนี้ นอกจากมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด และ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด มาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบหก เมื่อได้ปฏิบัติตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า อนุหนึ่งแล้ว ให้คิดส่วนแบ่งทรัพย์มรดกระหว่างทายาทโดยธรรมดังต่อไปนี้ หนึ่ง ทรัพย์มรดกนั้นให้แบ่งแก่ทายาทตามลำดับและชั้นต่างๆ ดังที่บัญญัติไว้ในหมวดสองแห่งลักษณะนี้ สอง ส่วนแบ่งอันจะได้แก่ทายาทในลำดับและชั้นต่างๆนั้น ให้แบ่งในระหว่างบรรดาทายาทในลำดับและชั้นนั้นๆ ดังที่บัญญัติไว้ในหมวดสามแห่งลักษณะนี้ มาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด บุตรนอกกฎหมายที่บิดาได้รับรองแล้ว และบุตรบุญธรรมนั้น ให้ถือว่าเป็นผู้สืบสันดานเหมือนกับบุตรที่ชอบด้วยกฎหมาย ตามความหมายแห่งประมวลกฎหมายนี้ มาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบแปด สามีภริยาที่ร้างกันหรือแยกกันอยู่ โดยยังมิได้หย่าขาดจากกันตามกฎหมาย มิได้สิ้นไปซึ่งสิทธิโดยธรรมในการสืบมรดกซึ่งกันและกัน หมวดสอง การแบ่งทรัพย์มรดกระหว่างทายาทโดยธรรมในลำดับและชั้นต่างๆ มาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า วรรคหนึ่ง ทายาทโดยธรรมมีหกลำดับเท่านั้น และภายใต้บังคับแห่งมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ วรรคสอง แต่ละลำดับมีสิทธิ์ได้รับมรดกก่อนหลังดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง ผู้สืบสันดาน สอง บิดามารดา สาม พี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน สี่ พี่น้องร่วมบิดาหรือมารดาเดียวกัน ห้า ปู่ย่าตายาย หก ลุงป้าน้าอา วรรคสอง คู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นก็เป็นทายาทโดยธรรม ภายใต้บังคับของบทบัญญัติพิเศษแห่งมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ วรรคหนึ่ง ตราบใดที่มีทายาทซึ่งยังมีชีวิตอยู่ หรือมีผู้รับมรดกแทนที่ยังไม่ขาดสาย แล้วแต่กรณีในลำดับหนึ่งหนึ่งที่ระบุไว้ในมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า ทายาทผู้ที่อยู่ในลำดับถัดลงไป ไม่มีสิทธิ์ในทรัพย์มรดกของผู้ตายเลย วรรคสอง แต่ความในวรรคก่อนนี้มิให้ใช้บังคับ ในกรณีเฉพาะที่มีผู้สืบสันดานคนใดยังมีชีวิตอยู่ หรือมีผู้รับมรดกแทนที่กันแล้วแต่กรณี และมีบิดามารดายังมีชีวิตอยู่ ในกรณีเช่นนั้น ให้บิดามารดาได้ส่วนแบ่งเสมือนหนึ่งว่าเป็นทายาทชั้นบุตร มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเอ็ด ในระหว่างผู้สืบสันดานต่างชั้นกันนั้น บุตรของเจ้ามรดกอันอยู่ในชั้นสนิทที่สุดเท่านั้นมีสิทธิ์รับมรดก ผู้สืบสันดานที่อยู่ในชั้นถัดลงไปจะรับมรดกได้ก็แต่โดย อาศัยสิทธิ์ในการรับมรดกแทนที่ หมวดสาม การแบ่งส่วนมรดกของทายาทโดยธรรมในลำดับและชั้นต่างๆ ส่วนที่หนึ่ง ญาติ มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสอง ภายใต้บังคับแห่งมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า วรรคสุดท้าย การแบ่งส่วนมรดกของทายาทโดยธรรมในลำดับญาติ ให้เป็นไปตามบทบัญญัติในส่วนที่หนึ่งแห่งหมวดนี้ มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสาม ทายาทโดยธรรมในลำดับเดียวกัน ในลำดับหนึ่งหนึ่งที่ระบุไว้ในมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า นั้น ชอบที่จะได้รับส่วนแบ่งเท่ากัน ถ้าในลำดับหนึ่งมีทายาทโดยธรรมคนเดียว ทายาทโดยธรรมคนนั้นมีสิทธิ์ได้รับส่วนแบ่งทั้งหมด มาตรา หนึ่งพันหกร้ ร้อยสามสิบสี่ ระหว่างผู้สืบสันดานที่รับมรดกแทนที่กัน ในส่วนแบ่งของสายหนึ่งหนึ่งตามบทบัญญัติในลักษณะสองหมวดสี่นั้น ให้ได้รับส่วนแบ่งมรดกดังนี้ หนึ่ง ถ้ามีผู้สืบสันดานต่างชั้นกัน บุตรของผู้ตายซึ่งอยู่ในชั้นสนิทที่สุดเท่านั้นมีสิทธิ์รับมรดก ผู้สืบสันดานในชั้นถัดลงไปจะรับมรดกได้ก็แต่โดย อาศัยสิทธิ์ในการรับมรดกแทนที่ สอง ผู้สืบสันดานในชั้นเดียวกันได้รับส่วนแบ่งเท่ากัน สาม ถ้าในชั้นหนึ่งมีผู้สืบสันดานคนเดียว ผู้สืบสันดานคนนั้นมีสิทธิ์ได้รับส่วนแบ่งทั้งหมด ส่วนที่สอง คู่สมรส มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า ลำดับและส่วนแบ่งของคู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่ ในการรับมรดกของผู้ตายนั้น ให้เป็นไปดังต่อไปนี้ หนึ่ง ถ้ามีทายาทตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า อนุหนึ่ง ซึ่งยังมีชีวิตอยู่หรือมีผู้รับมรดกแทนที่ แล้วแต่กรณี คู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น มีสิทธิ์ได้ส่วนแบ่งเสมือนหนึ่งว่าตนเป็นทายาทชั้นบุตร สอง ถ้ามีทายาทตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า อนุสาม และทายาทนั้นยังมีชีวิตอยู่หรือมีผู้รับมรดกแทนที่ หรือถ้าไม่มีทายาทตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า อนุหนึ่ง แต่มีทายาทตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า อนุสอง แล้วแต่กรณี คู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นมีสิทธิ์ได้รับมรดกกึ่งหนึ่ง สาม ถ้ามีทายาทตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า อนุสี่ หรืออนุหก และทายาทนั้นยังมีชีวิตอยู่ หรือมีผู้รับมรดกแทนที่ หรือมีทายาทตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า อนุห้า แล้วแต่กรณี คู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่ มีสิทธิ์ได้รับมรดกสองส่วนในสาม สี่ ถ้าไม่มีทายาทดังที่ระบุไว้ในมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า คู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่นั้น มีสิทธิ์ได้รับมรดกทั้งหมด มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบหก ถ้าเจ้ามรดกมีภริยาที่ชอบด้วยกฎหมาย ก่อนใช้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์บับห้าหลายคนยังมีชีวิตอยู่ ภริยาเหล่านั้นทั้งหมดรวมกัน มีสิทธิ์ได้รับมรดกตามลำดับชั้น และส่วนแบ่งดังระบุไว้ในมาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า แต่ในระหว่างกันเอง ให้ภริยาน้อยแต่ละคน มีสิทธิ์ได้รับมรดกกึ่งส่วนที่ภริยาหลวงจะพึงได้รับ มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเจ็ด วรรคหนึ่ง ถ้าคู่สมรสฝ่ายใดที่ยังมีชีวิตอยู่ เป็นผู้รับประโยชน์ตามสัญญาประกันชีวิต คู่สมรสฝ่ายนั้นมีสิทธิ์รับจำนวนเงินทั้งหมดที่ได้ตกลงไว้กับผู้รับประกันภัย แต่จำต้องเอาจำนวนเบี้ยประกันภัย เพียงเท่าที่พิสูจน์ได้ว่าสูงกว่าจำนวนเงินที่ผู้ตายจะพึงส่งใช้เป็นเบี้ยประกันภัยได้ ตามรายได้หรือฐานะของตนโดยปกติ ไปชดใช้สินเดิมของคู่สมรสอีกฝ่ายหนึ่งหรือสินสมรสแล้วแต่กรณี วรรคสอง ถึงอย่างไรก็ดี จำนวนเงินเบี้ยประกันภัย ซึ่งจะพึงส่งคืนตามบทบัญญัติข้างต้นนั้น รวมทั้งสิ้นต้องไม่เกินจำนวนเงินที่ผู้รับประกันภัยได้ชำระให้ มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด เมื่อคู่สมรสทั้งสองฝ่ายได้ลงทุนออกเงินในการทำสัญญา และตามสัญญานั้น ทั้งสองฝ่ายจะต้องได้รับเงินปีในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ร่วมกัน และเมื่อฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดตาย ฝ่ายที่ยังมีชีวิตอยู่ยังจะต้องได้รับเงินปีต่อไปตลอดอายุ ฝ่ายที่ยังมีชีวิตอยู่จำต้องชดใช้สินเดิมของอีกฝ่ายหนึ่งหรือสินสมรส แล้วแต่กรณี สุดแต่ว่าได้เอาเงินสินเดิมหรือสินสมรสไปใช้ในการลงทุนนั้น เงินที่จะต้องชดใช้สินเดิมหรือสินสมรสดังว่านี้ ให้ชดใช้เท่าจำนวนเงินซึ่งผู้จ่ายเงินรายปีจะเรียกให้ใช้เพิ่มขึ้นเป็นพิเศษ เพื่อผู้จ่ายจะได้จ่ายเงินรายปีให้แก่คู่สมรส ฝ่ายที่ยังมีชีวิตอยู่นั้นต่อไป หมวดสี่ การรับมรดกแทนที่กัน มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเก้า ถ้าบุคคลใดซึ่งจะเป็นทายาทตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า อนุ หนึ่ง อนุ สาม อนุ สี่ หรืออนุ หก ถึงแก่ความตาย หรือถูกกำจัดมิให้รับมรดกก่อนเจ้ามรดกตาย ถ้าบุคคลนั้นมีผู้สืบสันดาน ก็ให้ผู้สืบสันดานรับมรดกแทนที่ ถ้าผู้สืบสันดานคนใดของบุคคลนั้นถึงแก่ความตาย หรือถูกกำจัดมิให้รับมรดกเช่นเดียวกัน ก็ให้ผู้สืบสันดานของผู้สืบสันดานนั้นรับมรดกแทนที่ และให้มีการรับมรดกแทนที่กัน เฉพาะส่วนแบ่งของบุคคลเป็นรายๆ สืบต่อกันเช่นนี้ไปจนหมดสาย มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบ เมื่อบุคคลใดต้องถือว่าถึงแก่ความตาย ตามความในมาตรา หกสิบห้า แห่งประมวลกฎหมายนี้ ให้มีการรับมรดกแทนที่กันได้ มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเอ็ด ถ้าบุคคลใดซึ่งจะเป็นทายาทตามมาตรา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า อนุ สอง หรืออนุ ห้า ถึงแก่ความตายหรือถูกกำจัดมิให้รับมรดกก่อนเจ้ามรดกตาย ถ้ามีทายาทในลำดับเดียวกันยังมีชีวิตอยู่ ก็ให้ส่วนแบ่งทั้งหมดตกได้แก่ทายาทนั้นเท่านั้น ห้ามมิให้มีการรับมรดกแทนที่กันต่อไป มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง การรับมรดกแทนที่กันนั้น ให้ใช้บังคับแต่ในระหว่างทายาทโดยธรรม มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม สิทธิที่จะรับมรดกแทนที่กันนั้น ได้เฉพาะแก่ผู้สืบสันดานโดยตรง ผู้บุพการีหามีสิทธิดังนั้นไม่ มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ ผู้สืบสันดานจะรับมรดกแทนที่ได้ต่อเมื่อ มีสิทธิบริบูรณ์ในการรับมรดก มาตรา หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า การที่บุคคลใดสละมรดกของบุคคลอีกคนหนึ่งนั้น ไม่ตัดสิทธิของผู้สละที่จะรับมรดกแทนที่บุคคลอีกคนหนึ่งนั้นในการสืบมรดกบุคคลอื่น